ตำนานเขาสามมุขและหาดบางแสนกับความรักที่ขมขื่น เรามาฟังประวัติไปพร้อมๆกันครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านอ่างศิลา มีชายหนุ่มรูปงามหน้าตาดี ชื่อว่าแสน เป็นลูกชายของกำนัน แสนชอบไปเดินเล่นที่ชายหาด และเดินขึ้นเขาไปชมวิวที่หน้าผาอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่ง แสนเดินไปชมวิวที่หน้าผา และได้เจอกับหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา รูปร่างหน้าตาดี เธอมีชื่อว่ามุก หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองได้คบหากัน รักกัน และสัญญาว่าจะแต่งงานกัน แสนได้สวมแหวนให้มุก เพื่อแทนคำสัญญาที่มีให้ไว้ กำนันพ่อของแสน พอรู้ข่าวว่าทั้งสองคบหากัน กำนันไม่พอใจ เลยกีดกันไม่ให้ไปหามุก เพราะกำนันได้เลือกคู่ครองที่มีฐานะดีกว่า เพื่อรอแต่งงานไว้ให้กับแสนแล้ว จนกระทั่งถึงวันแต่งงาน มุกได้ยินข่าวว่าแสนจะแต่งงาน มุกได้ไปที่งานแต่ง และถอดแหวนคืนให้กับแสน แล้ววิ่งออกไปจากงาน แสนเห็นมุกจึงวิ่งตามไปทันที แต่ไม่ทัน มุกเสียใจมากจึงได้กระโดดตามลงจากหน้าผา และแสนก็ได้กระโดดตามลงไปทันที เขาลูกนั้นสถานที่พบรัก ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า เขาสาวมุก จนวันเวลาผ่านไปเรียกเพี้ยนจนกลายเป็นคำว่า เขาสามมุข พร้อมกับตั้งศาลไว้ให้ เรียกว่าศาลเจ้าแม่สามมุข ส่วนบริเวณที่พบร่างทั้งสอง ชาวบ้านตั้งชื่อว่า หาดบางแสน กำนันพ่อของแสนได้ตั้งศาลเพียงตาไว้ให้ เรียกว่าศาลเจ้าพ่อแสน ผู้คนมักมาขอพรทั้งเรื่องโชคลาภ สุขภาพ หน้าที่การงาน รวมไปถึงความรักจากทั้งสองศาลนี้ เป็นไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของตำนานเขาสามมุขและหาดบางแสน ถ้าชื่นชอบฝากกดหัวใจและกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ